ครับก็ถือว่า ก็วิ่งดีกันทุกคนนี่ครับลงทุนต้องไปโรงสีเหลือง นะครับนี้มาโรงเรียนเช้า เบี้ยปรึกษาได้ครับ
ตามให้เลย
อบตปากน้ำครับสุยด้วยครับ
1 2 3 1 2 3
ครับก็ถือว่า ก็วิ่งดีกันทุกคนนะครับตั้งใจปีนี้มัธยมไม่มีใครเป็นลมนะครับ มีแต่ผู้ชายครับ แล้วก็ที่หนึ่งครับ ครับ ก็เดี๋ยวกำนันอีกรายการหนึ่งครับเดี๋ยวรีบเข้าก่อนนะครับตอนนี้
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่สีเหลืองและชนะเลิศนะคะ ได้แก่สีเขียวค่ะ
ครับในกำนันเลยครับเมื่อกี้ นี่ครับลงทุนต้องไปโรงพยาบาลเลยครับที่หนึ่ง นะครับแต่ก็โอเคแล้วครับเด็กๆมัน เข้าเฝือกแล้วไม่นานจะหายนะครับ แบบนี้ไม่เกิน1 เดือนครับก็วิ่งเล่นได้แล้ว เวลายิ้มเหมือน กำลังใจนะครับของสีนะครับ นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณครับเนี่ยฟุตบอลระดับป .1 ถึงป .3 ครับ โอ้ครับ ฟุตบอลนะครับสดๆร้อนๆเลยครับ ที่3ครับ เอาตบมือสีเหลืองหน่อยครับสีเหลือง นะครับ
โอเคครับ1 2 3เต้หน่อยเต้หน่อยโอเคครับ
คุ้มครับ ไปวิ่งเป็นว่า วิ่งก็เก่งครับ มาโรงเรียนก็เช้าครับตอนนี้มาโรงเรียนเช้าครับ นี่ครับคนเราต้องพัฒนา โรซีสาว
จุดด้วย
ก็หน้าตาออกมาหล่อๆแบบนี้ครับ
จุดด้วยจุดด้วย จุดด้วยเลย
สีนะครับขอบคุณไพศาลสอระนะครับ
ด้วยตุ้มตุ้ม ไม่รู้ป่ะ
โอ้โหจ้า ปรา คนนี้ยิ้มสวย ทุกคนก็มีการพัฒนานะครับมีการพัฒนาเด็กๆภาษาไทยนะครับภาษาไทย การป้องกันยาเสพติดในสถานที่เรานะครับเห็นอยู่ สีเหลืองที่2แล้วก็ที่1สีเขียวที่3ก็สีแดงครับลูก มันสีมาล่าครับอร่อยมากครับ รสชาติจัดจ้านนะครับ ถ้าคุณมาเวลา2 ทุ่มมีคนสั่งตลอดนะครับ ดีใจได้เกียรติบัตรครับวิ่งกูก็ไปเลยนะครับ
ชูถ้วยหน่อยชูถ้วยหน่อย
เหมือนกับโซฟีนะครับ
ถ้วย ชูถ้วยหน่อย
เด็กๆก็น่ารักนะครับ
เอาถ้วยขึ้น ถ้วย
อาชูถ้วย
นั่นแหละ
ชูให้มัด ไม่ต้องพูดครับ ไม่ได้ครับเสือถ้ำเดียวเสือ ไม่ใช่เสือธรรมดาครับนี่เป็นเสือคู่
เฮ้
นาซิฟาอัส มาแล้วครับสาวเส้นตื้นหัวเราะอีกแล้ว ครับถ่ายรูปกับกรรมการจะเรียนทิพย์นะครับก็ดูแลน้องๆเป็นอย่างดีนะครับ ใน
ชูหน่อยลูก
ความสำเร็จของสีเขียวครับ สีเหลืองที่หนึ่งนะครับที่สองก็ นะครับกนกวันที่สามก็ สีเขียวนะครับดูแลตลอดนะครับสถานการณ์นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับก็สำเร็จ ก็ขอขอบคุณให้ด้วยนะครับสำหรับทุกปีนะตั้งใจมากครับปีนี้ก็กล่าวว่าจะเอาที่หนึ่งครับ นะครับ ต่อไปก็จะได้รับ คนเก่งคนสวยก็ต้องผู้ สำคัญมากนะครับ
คนอื่นขึ้นมั่งเดี๋ยว
อาจจะผิดพลาด
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
จะรู้กันครับ ครับผม
สองสาม
รุ่นที่สามก็น้องตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของดีขึ้นนะครับหลังจากที่เล่นกีฬาเนี่ย นะครับนักกีฬานี่โทษนะครับทุกสีทางทีมกรรมการกลางก็พยายามจะคัดนักกีฬาตัวเด่นๆที่เป็นของโรงเรียนสีละ 6-7 คน 6-7 คนตลอดนะครับ
หนึ่งสอง
ส่วนอนุบาลเองก็คัดหมดนะครับเพื่อจะให้นะครับ
หนึ่งสองสาม
นี่สำคัญมากนะครับสำคัญมาก
อย่าเอาป้ายไปนั้นเดี๋ยวเอาลงที่ป้ายนั้นลูกได้นะ
เทียนาส่งเข้าประกวดนะครับ
หนึ่งสองสาม
มีทางชื่อสกุลนะครับเป็นน้องครับกาญจนาที่ 3 นะครับโดยชนะเลิศอันดับที่2นะครับ
ได้ครับ มองกล้องหนึ่ง ไป
ถ่ายรูปก่อน
หนึ่งสองสาม
สุดยอดเลยครับ กูน่ารีสอร์ทนะครับคนทำอาหารอร่อยมากครับมีปัญหาอะไรเรื่องเบี้ยปรึกษาได้ครับ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
<laughs> ภูมิใจกรรมการโอกาส หลังจากนี้นะครับถ้ามีโอกาสจะได้มาสังสรรค์กันในช่วงของ
ชูถ้วยชูถ้วย หนึ่งสองสาม
เราจะไปหัวเราะคืนนี้ดึกๆจะได้หัวเราะนะครับจะไปแข่งกับนู่นล่ะ
ชูถ้วยชูถ้วยชูถ้วย ถ้วยถ้วยถ้วย
แข่งกับทีมงานมาเลยนะ เดี๋ยวบอกคะแนนนะครับลำดับ3ที่ได้13กันก็ลำดับที่1 5 5 5 5ต้องใช้ไม้ด้วยครับ ไม้อย่างดีเลย ไม่หักไม่พังครับแน่นครับเราทดลองมาแล้วครับให้คุณเล็กทดลองแล้ว อุ่นเอิบนะครับช่วยตุยให้มากตามในถ้วย
ได้ครับหนึ่งสองสาม
ยิ้มอย่างนี้
หนึ่งสองสาม
นะครับเราหัวเราะเป็นเวลานะครับเราไม่หัวเราะตลอดนะครับถ้าหัวเราะตลอดไปอีกที่นึง
ยกหนึ่งหนึ่งสอง
นะครับ โอเคครับ ดีงามครับดีงาม
ได้แก่สี แดงค่ะ ต่อไป
เอา ถือร่วมกันก็ได้ลูก
ชูแล้วครับโอ้ถ้วยใหญ่ครับอิงยุทธโอ้
เดี๋ยวเอาใหม่หนึ่งนี่วางนี่ก่อน หนึ่งสองสามพี่เลยเอา
อิงยุทธแน่นเปี้ยเลย
หนึ่งสองสามพี่เลย โอเค ได้
ชู
สีเขียวค่ะและชนะเลิศได้แก่สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองอีกแล้วครับท่านโอ้สีเหลืองครับ มาดู นะครับ ใส่นะครับว่าทางฝ่ายกีฬานะครับคุณกฤษณะสรุปมาให้เรียบร้อยนะครับว่าที่หนึ่งเนี่ยสีเหลืองได้16เหรียญทอง13เหรียญเงินแล้วก็3เหรียญทองแดงได้32เหรียญนะครับ
ชูด้วยชูด้วย
ได้แก่สี เหลืองค่ะ
สีเหลืองนะครับ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่สีเขียวและชนะเลิศได้แก่สีแดงค่ะ
สีเขียวครับ แดงครับแดงชนะเลิศครับ โอ้แดงครับแดง เป็นอ้อได้ครับได้ งงจะงงครับเพราะว่ารายการนี้เรา
ไม่ใช่ที่สามที่สามถูกแล้วที่สามที่สาม
สามหน่วยครับที่สามก่อนครับ ต้องแจ้งครับไปแล้ว
หนึ่งสองสาม
นะครับผลปลานะครับ เดี๋ยว ประกายเดือนครับคือเจ้าแดงครับ
ชูถ้วยนะชูถ้วยทุกคนเลยชูถ้วย
คนสำคัญครับคุณเสรีคนสำคัญ
ชูถ้วยชูถ้วยชูถ้วย
ชูนะครับโอ้ชูสูงสูงครับชูสูงสูง
หนึ่งสองสาม
สีเหลืองครับ ที่สามครับที่สาม
ที่สามนะคะสีเหลือง
ที่สาม ภาษาบ้านเราที่สามเราจะน่าเลิศงง
อันนี้รายการสุดท้ายนะคะเราจะประกาศที่หนึ่งหรือที่สองก่อนดี
ครับผม เนาะอันนี้น่าสนใจ
รายการสุดท้าย
ครับ รายการสุดท้ายในรายการ
ได้แก่สีแดงค่ะชนะเลิศได้แก่สีเขียวค่ะ
โอ้สีเขียวครับไซเลล่าครับทีนี้ก็มาม.2 ม.3ไหมพระม.3ใช่ไหม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
สีเหลืองตั้งเต็มครับสีเขียวก็พอสมควรครับ
หนึ่ง สองสาม
สีเหลืองก็ใช้ได้ไซเลล่า
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เซอาลีนารินทิพย์ครับ นารินทิพย์เซอาลีครับ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
แกเล่นทุกอย่างครับคือ ช่วยเหลือได้ครับก็ ปะทำงานอยู่ตอนนี้แกก็เป็นวิศวะแม่ก็อยู่อบตปากน้ำครับสุวิมล
หนึ่งสองสาม
สุทธินันท์ปากบาราครับ ไหนครับคนไหนครับ คนนี้ครับกันดีในทีม
หนึ่งสองสาม
นะครับ
นี่หนึ่งสองสาม
คนนี้ครับ เสื้อสวย ลูกสิทธิชัยดารุรักษ์ครับป้าก็เรียนเก่งครับ ด้านบนเลยลูกด้านบนเลย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ตั้งใจเล่น โอ้เป็นประธานชาติครับ
หนึ่งสอง
ครับแล้วก็
หนึ่งสองสาม
เป็นนักกีฬาประเภทอีกอันหนึ่งครับ นะครับ เล่นกีฬาบอกแล้วมีอะไรดีๆเยอะนะครับ เล่นกีฬาถึงเวลาไปละหมาดด้วยครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ไม่ติดยาเสพติดนะครับนี่แหละครับผลของมันครับ
เอากล้องนี้หน่อยครับหนึ่งสองสาม
ผลตอบแทน ในดุ
หนึ่งสองสาม
แล้วก็สำหรับฝ่ายหญิงนะครับ
ได้ครับ หนึ่งสองสามหนึ่ง
ปิดท้ายนะครับอันนี้ใส่เสื้อเหมือนคุณครูเลยครับสวยนะครับ